สวัสดีครับ
เฮ้ยถ่าย
สายร้อนสายร้อน เอาเฮ้ย
อะไร อย่าท้าทาย
อะไรอะไร
เฮ้ยมีบ้านเลยชื่อ
อะไรยังอ่ะ
อย่าท้าทาย
บ๊ายบายกล้องเลย วันนี้ครับ
มีโซเชียลแคม
จะย้ายบ่อครับ
จะย้ายบ่อครับแต่บ่อหุ้งจะไปบ่อไหน
บ่อใสบ่อมีน้ำ
บ่อมีน้ำครับบ่อมีน้ำเลยบ่อมีปลาครับ ไปให้หน้าครับเขาให้นาเลยใช่
อืม ถ้าไม่ให้ล่ะ
ไม่ให้ก็ไม่เอา ไปง่ายๆ
เฮ้ยลงได้แล้ว
โอ้ถ่ายวิดีโอคอลด้วย นี่อะไรเนี่ยไหนเปิดเพลงฟังหน่อย
เปิดนั่นนะก็เปิดสวิตช์อะ
เนี่ย
เปิดเออกดลงแล้วก็เปิดเครื่อง กดค้างแดงๆขึ้นไหม
ไม่
เออแล้วก็กดโหมด คำว่าโหมด
โนปิดทีเลย
โหมดเอ็ดมาตรงนั้นเลยติดติดกันเปิด M อ่ะ M
M O D โมดีอ่ะ
เออนู่นน่ะโมเดลดี้
โมโลโล
โมโมเลดี้
โมลาโก
โมลสบู
นายบลูทูธเนี่ย
บลูทูธก็กดอีกทีอีกทีเออแล้วก็เชื่อมบลูทูธซะ
กูเถียงแบตเตอรี่เลย
กระดอ
ท้าทาย
เอ้ย นี่ดิ แม่ไปแล้วเออไหนแม่ ทำอะไรขี้ ไหนดูขี้ ฮะ ทำอะไรอ่ะโอ้ เดินจับแต่หำตัวเองโอ้โห หมกอ้วน นายยาย จัดว่าเด็ดครับกระจอกแท้ครับตอนนี้ครับ ช่างปอนะ ว่ามันย้อนแสงว่ะต้องถ่ายทางนู้น อะไร เองก็เชื่อมอะรหัสศูนย์ศูนย์สี่ตัวครับ มักสีวะ
อยู่เลี้ยวเนี่ย เนี่ย
นี่รูปหล่อครับช่างปอนะ
ช่างมันเถอะ
เกิดบ่ใส่ครับ
ได้หยัง
เอามากับใคร
เถ้าแก่ครับรถไปเถ้าแก่
โอเคโอเคเป็นทีมครับตอนนี้ครับ
<laughs> รวมครับรับรถรวมนะครับเด้อ
ร่วมไปใส่
ฮะ
ร่วมไปใส่
รวมไปลงสางน้ำกัน
หาแนวร่วม
หาได้ร่วม
หาแนวรวม
เอาเลยเต็มที่เลยครับ เอาเต้นดูก่อนเลย สายร้อนครับสายร้อนนี่บอกว่าสายร้อนครับสายร้อนแป๊ก ใครไปไหนวะ
มึงถ่ายใน ยูทูบ ไหม
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ลง ยูทูบ
ติดติดลิขสิทธิ์
เออก็ติดเลยว่ะยังไม่มีอะไรสร้างรายได้
<laughs> ไม่ไม่จ่ายเหรอ
ถ่ายรถให้ใครดูเนาะ สายโยกสายโยกไหนดูเอวไหนดูเอวเร็ว กำลังเอาดินครับ กับเจ้าเดก้าคันเขียวแล้ว เจ้าคุณปู่ครับ เอส เค ร้อยขีดหนึ่งหรือว่า Mark Three นะครับตอนนี้ครับ ขายครับขาย สนใจติดต่อได้ครับที่ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เปล่า
หกห้า แฟบกูไอสัตว์โอ้ ระบบดีครับดูดูโอ้สวิงไวครับ ถือว่าแจ่ม จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ด้วยนะครับ ตุ๊ดๆ <laughs> ไอ้ปิดกล้องเลยดิ ปิดกล้องก่อนแล้วเอ็งไปทำได้เจ้าของเขาอยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวไม่ใส่
ว่าเยี่ยวเลยอีกแล้วเนาะดูครับเยี่ยวใส่วันนั้นเมื่อเช้าก็เยี่ยวใส่นั่นในดุกดอเลยนี่ ว่าจะไรไปนะว่าเออนุ่มแตร่เอ้ย เออดู เจ้าของเขาขนฟางมาไม่เยี่ยวใส่กอฟางเขาโอ้
เดี๋ยวใส่ยังจะโค้ง
ปิดกล้องกันแล้วปิดกล้องกันเลยเร็วจะเลิกถ่ายแล้วเนี่ย อ๋อ ปิดกล้องอ่ะ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ไอ้เหรอ
รถดั้มซิ่ง
เราเราเต้นน้ำทัก
เออรถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck เลยเออ
เออบ๊ายบาย